อายุขัยเฉลี่ยมนุษย์ยุคนี้ทั่วโลก 75 ปี บางคนก็อยู่ถึง บางคนก็อยู่ไม่ถึง บางคนก็เกินไปกว่านั้น ซึ่งมีจำนวนน้อย เนี่ยแต่ล้วนตายหมด และความตายก็ไม่มีนิมิตหมายด้วย จะตายได้โรคอะไรที่ไหนอย่างไรนี่ ไม่ทราบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรพร้อมนะจ๊ะ ต้องพร้อมเสมอ แต่ตายแล้วนี่ ต้องไปสู่เทวโลก โดยเฉพาะหมู่คณะของเราที่พักกลางทางคือ
ดุสิตบุรี เขตบรมโพธิสัตว์
จ้ะ ต้องบงบริเสกเขตบรมโพธิสัตว์ด้วย นี่นะ เราของเราตั้งเป้าไปที่ตรงนั้น ส่วนใครจะไปตรงไหนก็แล้วแต่เขา แต่หมู่คณะเราก็ต้องไปตรงนั้น แต่ไม่ให้ไปตอนนี้
สา
นี่นะจ๊ะ ให้ไปรวย
สา
ไม่จะให้ไปตายนะ
สา
รวยมันจะได้รีบสร้างอะไรเร็วๆแล้วจะรีบขยายงานกันไง นี่